พบกับช่องความรู้ดีๆจาก สังคมศึกษานะครับ โดย kruartpk อีกเช่นเคยนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ ในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูด นะครับกันเกี่ยวกับสรุปสาระสำคัญนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องของประวัติศาสตร์สากลนะครับ ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เนื้อหาที่หนึ่งนะครับยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ประกอบด้วยยุคหินเก่า ใช้วิธีการเร่ร่อนอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับ มีการหาของสัตว์ล่าสัตว์ป่านะครับ มีเครื่องใช้กระดูกสัตว์ ขวานกำปั้น อาวุธหินต่างๆ ภาพระบายสีนะครับบนผนังถ้ำโครมันยองฝรั่งเศส มีมนุษย์ถ้ำนะครับ มนุษย์โครมันยองมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเนี่ยอยู่ในสมัยนี้ เนื้อหาที่สองนะครับคือยุคหินใหม่ ยุคหินใหม่เนี่ยเป็นการ รู้จักในการเพาะปลูกมากขึ้น เริ่มมีศาสนา มีการปกครอง มีเครื่องใช้คือเครื่องมือหินตัด เครื่องมือ เครื่องปั้นดินเผา การทอผ้าต่างๆ หลักฐานที่สำคัญคือสโตนเฮนจ์ของอังกฤษ ยุคสำริดนะครับ ยุคสำริดเนี่ยเป็นยุคที่ มีเครื่องประดับนะครับ มีชุมชนนะครับที่มีความขยายตัวมากขึ้น ต่อมาคือยุคเหล็ก ยุคเหล็กก็คือเป็นยุคที่ใช้โลหะ ก็คือเหล็กนะครับ ผลิตอาวุธดาบขวานหอก มีเศรษฐกิจที่เจริญก้าวหน้า ยุคโบราณนะครับ ยุคโบราณก็จะเป็นยุคที่มีการผลิตอักษรนะครับ มีการตั้งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำ ประกอบไปด้วยอารยธรรมสำคัญนะตัวอย่าง เช่น ลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับจากอียิปต์ อารยธรรมริมทะเลนะครับก็คือกรีกเนาะ สิ้นสุดยุคโบราณก็คือตั้งแต่อาณาจักรโรมันล่มสลายคือคศสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ยุคกลางนะครับเป็นยุคที่อยู่ในช่วงของศาสนาคริสต์มีอิทธิพล นะครับ ยุคฟิวดัลนะครับเป็นระบบมีระบบศักดินานะครับ เกิดสงครามนะครับต่างๆเกิดขึ้นสงครามใหญ่ๆก็อย่างเช่นสงครามครูเสดนะครับโยฮันเนส กูเทนเบิร์ก ก็มีการคิดค้นนะครับประดิษฐ์แท่นพิมพ์ทำให้การพิมพ์มีความแพร่หลายมากขึ้นเรเนซองส์นะครับฟื้นฟู อารยธรรมกรีกและโรมันนะครับ มีการสิ้นสุดนะครับเมื่อโคลัมบัสเนี่ยค้นพบอเมริกาในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ยุคใหม่นะครับเริ่มตั้งแต่โคลัมบัสเนาะค้นพบอเมริกา จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีการปฏิวัติต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นศาสนานะครับวิทยาศาสตร์ อุตสาหกรรมนะครับนำเครื่องจักรเข้ามาใช้มากขึ้นนะครับเช่นการทอผ้าของอังกฤษในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ การปฏิวัติเมืองนะครับเป็นการปฏิวัติอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองตามลำดับ ยุคปัจจุบันนะครับคือระหว่างคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปัจจุบันใช้สงครามตัวแทนนะครับสงครามเกาหลีสงครามเวียดนาม สงครามเย็นนะครับอย่างเช่นโซเวียตล่มสลายมีปฏิทิน นะครับเกิดขึ้นในหลายประเทศนะครับครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับเนื้อหาในวันนี้จะ สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในใจของ ผู้คนเด็กๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ